สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวนั่นเองนะครับโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับจะเพิ่มขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วก็มีคนติดตามเยอะๆยังไงก็มาดูผมและทำตามไปได้เลยอย่างแรกให้ทุกคนนะไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า smmdola.com นั่นเองนะครับหรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์เนาะกดคลิกเข้ามาได้เลยพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้ทุกคนนะครับกดสมัครใช้งานได้เลยนะครับ สมัครใช้งานตัวนี้นะครับสิ่งที่จะให้กรอกมีอยู่ 4 อย่างนะครับก็คือชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนั่นเองนะครับก็ทุกคนก็ทำการกรอกให้ครบถ้วนแล้วก็ติ๊กช่องนี้นะครับเพื่อทำการสมัครใช้งานไปเลยแต่ถ้าใครนะที่ไม่อยากกรอกนะครับก็ล็อกอินด้วยบัญชี Google นะครับได้เลยนะครับกรอกอีเมลของเรานะครับแล้วก็กดถัดไปถัดไปล็อกอินไปเลยนะครับเนาะเมื่อล็อกอินกันเสร็จนะเมื่อสมัครกันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ล็อกอินกันได้เลยนะครับ แล้วก็พอถึงหน้าต่างนี้นะครับให้ทุกคนนะครับมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่นะหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะครับมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับTikTok IG Telegram แล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็ Twitter เนาะแล้วก็มี Shopee Lemon 8 SEO นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายด้านล่างให้ทุกคนเลือกใช้งานเลยนะครับเขาจะเขียนบอกอยู่นะครับว่าเพิ่มอะไรได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดแชร์โพสต์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มคนดู live stream นะครับเพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับคนดู live stream ก็มีนะครับเนาะก็น่าสนใจจริงๆผมก็จะมาหาคำว่าเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์แล้วดูตรงบริการนะครับทุกคนเลือก rate ราคาที่พึงพอใจได้เลยชอบราคาไหนนะครับก็กดไปเลยนะผมก็ชอบราคาแรกเนาะแล้วเจอคำอธิบายนะครับหมายเหตุนะครับทำการหยุดอ่านก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้มีส่วนสำคัญในการปั๊มแต่อย่างมากเลยนะครับก็ให้ทุกคนระวังกันไว้ด้วยนะแล้วเจอหัวข้อลิงก์เนี่ยลิงก์ง่ายๆเลยวิธีการเอาลิงก์นะครับก็ไปที่โปรไฟล์ของตัวเองนะครับก๊อปลิงก์ด้านบนนะครับเปิดผู้ติดตามแบบนี้ด้วยนะแล้วก็ทำการก๊อปลิงก์ด้านบนแล้วไปวางได้เลยแล้วเจอหัวข้อจำนวนนี่คือจำนวนนะครับยอดผู้ติดตามนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มนั่นเองผมก็เพิ่มไปเลยนะครับขั้นต่ำของเว็บไซต์ให้100ก็เพิ่มไป100เนาะพอค่าใช้จ่ายขึ้นมากดคำว่าส่งไปเลยนะครับ แล้วผมก็จะได้รับคำสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดเพิ่มขึ้นเนาะง่ายๆเลยนะครับวิธีการทำก็มีไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับหลังจากการสั่งซื้อเรามาดูประวัติการสั่งซื้อกันก่อนเลยนะครับเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสามารถก๊อปได้เลยนะครับแล้วเอาไปแจ้งแอดมินเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้นะครับใช้ไงเนาะก็จะมีหัวข้อลิงก์ค่าใช้จ่ายบริการสถานะต่างๆของระบบก็เขียนบอกหมดเลยนั่นเองหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับ
ก็ในส่วนของการเติมเงินนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ช่องทาง จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับคริปโตแล้วก็ Perfect Money นั่นเองนะครับใน 3 ช่องทางนี้นะครับก็จะมีคำแนะนำอยู่ตรงกลางเนาะก็ทุกคนสามารถดูได้นะครับคำแนะนำเขาให้ทำแบบไหนนะครับ ก็ดูได้เลย ส่วนในของสแกน QR Code นะครับก็ง่ายๆนะครับ ดูตรงยอดเงินนะครับ ตรงนี้แล้วกรอกลงไปนะครับจำนวนไหนนะครับที่เราจะเติมเนาะก็กดคำว่าจ่ายได้เลย พอจ่ายเสร็จแล้วนะครับหน้าต่างสแกน QR Code จะขึ้นมาทันทีนะครับให้ทุกคนทำการสแกนไว้เลยนะครับ เมื่อสแกนแล้วนะครับ ยอดเงินนะครับ ก็จะเด้งเข้าด้านขวาบนตรงนี้ทันทีก็ประมาณ30 วินาทีนะครับ ไม่เกิน1นาทีแน่นอนนะครับ ยอดเงินจะเด้งเข้าเลยเนาะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับในการเติมเงินเนาะแล้วก็จะดูต่อไปนะครับในส่วนของคำว่าตั๋วนะครับตั๋วตัวนี้นะครับที่ผมบอกทุกท่านไว้นะครับ ให้กรอบไว้เนาะก็เราสามารถเอามาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นเลขออเดอร์นั่นเองวางไว้แล้วก็ตามด้วยหัวเรื่องนะครับ เราจะมาติดต่อเรื่องอะไรแล้วก็พิมพ์ข้อความไว้ตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็พิมพ์ไปนะครับ ว่าจะติดต่อขอเรื่องความเร็วหรือติดต่อเรื่องอะไรนะครับ แล้วกดส่งตัวไปได้เลยเนาะ เดี๋ยวแอดมินเขาจะทำการตอบกลับมานั่นเองนะครับแล้วหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับบริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ สามารถดูได้เลย ว่าเราต้องการบริการตัวไหนนะจะเป็นบริการทั้งหมดของในเว็บไซต์นั่นเองนะครับเนาะสำหรับ SMM Dollar นะครับก็จะมีอยู่เราจะมีนะครับเพิ่มยอดไลค์อีโมจิต่างละราคานะครับ เราก็จะสามารถมาดูได้ที่หน้านี้กับหน้าแรกเลยนะครับ ที่ทำให้ดูไปนะครับในหัวข้อหมวดหมู่นะครับ เราสามารถกดคำว่าดูนะครับ ตรงนี้แล้วกดสร้างคำสั่งซื้อได้ทันทีนะครับ มันก็จะมาเด้งไปหน้าแรกเนาะ ที่เราสั่งซื้อนั่นเองนะครับ แล้วหัวข้อสุดท้ายนะจะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยไม่มีอะไรยากนะครับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับที่เราจะแนะนำไปนะครับ สนใจเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ เราเอาลิงก์ของเราไปเลยนะครับ คัดลอกลิงก์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้เพื่อนคนนั้นได้เลยนะครับ กดลิงก์เข้าของเรามาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็เติมยอดเข้ามาเนาะเราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3% นะครับในส่วนนั้นเลยนะครับ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
แล้วครับมาดูผู้ติดตามกันนะครับ ก็เป็น 181 คนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น 181 คนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครนะครับสนใจนะครับเพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มยอดไลค์เพิ่มถูกใจหรือเพิ่มแรงต่างนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับช่วยได้แน่นอนนะครับ ในการดันโพสต์ดันฟีดอะไรก็ว่าไปนะครับ ช่วยได้แน่นอน ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ อย่าลืมกดคลิกเข้ามากันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ